สนับสนุนโดย ดาวคอฟฟี่ กาแฟดี จากที่ราบสูงโบโลเวน ดีแท็ก ยาแคปซูลขมิ้นชันอ้วยอัน จากอ้วยอันโอสถ มีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไป สกอตรังนกแท้รอยัลพรีเมียม อีกระดับของคุณภาพ Subaru เอ็กซ์ วี The Perfect Crossover
ก็ได้พิจารณาว่า ท่านเจ้าคุณราชภาวนาวิสุทธิ์ไม่ได้มีเจตนาฉ้อโกง คณะสงฆ์จึงคืนตำแหน่งให้ คืนตำแหน่งเสร็จแล้วท่านไม่มีความผิดเราก็ถึงพิจารณาที่จะให้ท่านมีสมณฐานันดรศักดิ์ที่ได้เลื่อนเป็นพระราชานาชั้นเทพ
มหาเถรสมาคมชี้ขาดธรรมชโยพ้นมลทินไม่ปาราชิกยกเหตุไม่มีเจตนาฉ้อโกงและได้คืนทรัพย์สินให้แก่วัดไปแล้ว ดี เอส ไอ เดินหน้าเชิญผู้เกี่ยวข้องสอบเส้นทางเงินสหกรณ์เครดิตยูเนียนโยงวัดธรรมกาย เวทีพลังงานถกเดือดสี่ชั่วโมงภาคประชาชนจี้แก้กฎหมายก่อนเปิดสัมปทานณรงค์ชัยลั่นเดินหน้าตามกำหนดเดิมพร้อมยื่นข้อมูลทั้งสองฝ่ายให้นายกพิจารณา คาร์บอมป่วนกลางเมืองนราธิวาสสามจุดเจ้าหน้าที่เผยคนร้ายปล้นรถกระบะจากสงขลาไปยิงถล่มอบต.ที่ปัตตานีก่อนซุกระเบิดแสวงเครื่องบึ้มเมืองนารา เอฟ สิบหก ทับฟ้าโหม่งโลกขณะบินซ้อมยุทธวิธีทางอากาศเครื่องดิ่งกระแทกพื้นกลางทุ่งนาอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนักบินหนุ่มดีดตัวออกจากเครื่องไม่ทันพลีชีพทันที เคี่ยวข่าวให้ข้น ค้นข่าวให้เข้ม กับข่าวข้นคนเนชั่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้เวลาของข่าวข้นคนเนชั่นค่ำคืนนี้นะฮะคืนวันศุกร์นะครับเราพบกันช้าเล็กน้อยนะครับเพราะวันนี้ก็มีทั้งรายการของท่านนายกนะครับ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็มีข่าวในพระราชสำนักนะครับแต่ว่าข่าวใหญ่ๆที่เกิดขึ้นในวันนี้ตลอดทั้งวันเนี่ยท่านผู้ชมก็คงจะทราบรายละเอียดไปพอสมควรแล้วทุกข่าวเลยนะฮะแล้วก็วันนี้ก็แปลกๆนะฮะทุกข่าวเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นข่าวไม่ดีเป็นข่าวร้ายนะครับและข่าวที่ร้ายแรงที่สุด
ครับ ใช่
ก็คงจะเป็นข่าวการประชุมของมหาเถรสมาคม
อื
ซึ่งเป็นข่าวไม่ดีเลย
ข่าวไม่ดีเลย
เป็นข่าวไม่ดีเลย
เจริญพร
ข่าวไม่ดีที่สุดข่าว
อืม
นะฮะ
ร้ายแรงที่สุด
ใช่
นะฮะหลายคนฟังแล้วก็
โอ้
แบบ จิตตก นะบางคนก็เครียด บางคนก็รับไม่ได้นะฮะ แล้วก็คือไปอ่านข่าวนี้ในความเห็นของบรรดาพุทธศาสนิกชนผ่านทางโลกออนไลน์นี่ไม่ได้เลย
อืมไม่ได้เลยจริงๆไม่ได้เลยจริงๆ
โอ้โหไม่ได้เลยนะฮะ
โอ้
ก็ลองฟังดูนะฮะวันนี้ในขณะที่ตอนนั้นเนี่ยกำลังมีเหตุเรื่องของคาร์บอมนะ
ครับ อืม
ใช่
กำลังมีเหตุเรื่องแผ่นดินไหวนะฮะก็มีการรายงานสดมาที่
ครับ
Nation ที วี นี่แหละฮะผลของประชุมมหาเถรสมาคมชี้ขาดออกมาก็มีโฆษกมหาเถรสมาคมพระพรหมเมธีพระพรหมเมธีเป็นผู้ที่แถลงนะครับ
อืม
ขั้นแรกถามว่าพระลิขิตของสมเด็จสังฆราชที่มีพระลิขิตถึง มหาเถรสมาคมและมหาคมก็ รับทราบแล้วมหาเถรสมาคมในยุคนั้นฮะก็ปฏิบัติตามพระลิขิตคือให้ดำเนินการโดยให้มีองค์คณะพิจารณาให้จังหวัดเพราะว่าเป็นวัดราชไม่ใช่วัดหลวงก็ให้จังหวัดกับเจ้าคณะภาคดำเนินการ เมื่อพิจารณาศาลพิจารณาเมื่อมีผู้ที่เมื่อผู้ที่ฟ้องที่ศาลฝ่ายปกครองให้ศาลฝ่ายบ้านเมืองแล้วเขาถอนฟ้อง ทางฝ่ายคณะสงฆ์ก็พิจารณาต่อว่า มีเจตนาที่จะฉ้อโกง เรื่องทรัพย์สินของวัดจริงหรือไม่ ผู้ที่เป็นเจ้าของทรัพย์สินคือที่ดินทั้งหมดมีฝ่ายฆราวาสก็เป็นเจ้าของที่ดินบ้างส่วนในที่ดินของเจ้าคุณราชภาวนาวิสุทธิ์ที่จดทะเบียนไว้แล้วก็ท่านก็ยินดีรับปฏิบัติตาม พระลิขิตของสมเด็จสังฆราชก็คืน หมายว่าแสดงเจตนาว่าจะโอนคืนให้แล้วก็ดำเนินการคืนเฉพาะส่วนที่เจ้าคุณราชภาวนาวิสุทธิ์ สามารถที่จะคืนได้ ส่วนที่เป็นของชาวบ้านที่ไปถวายกับวัดนั่นน่ะก็ไปติดต่อตอนหลังก็ได้คืนคืนจนครบถ้วนตามที่ทางฝ่ายโจทก์คืออาจารย์สมพรกับคุณมโนพลไพลิน ฟ้องไว้ ก็ได้พิจารณาว่า ท่านเจ้าคุณราชภาวนาวิสุทธิ์ไม่ได้มีเจตนาฉ้อโกง ได้โอนที่ดินให้กับเป็นสมบัติของวัดเรียบร้อยหมดแล้วตามภารกิจ คณะสงฆ์จึงคืนตำแหน่งให้ ให้กระจุนราชภาวนาวิสุทธิ์ และเมื่อคืนตำแหน่งก็คือการคืนตำแหน่งก็ถือว่ามีมลทินโทษไหม คณะกรรมการฝ่ายองค์กรที่ตรวจสอบก็คือว่า พิจารณาเรื่องกฎนิคหกรรม พิจารณาแล้วว่าท่านไม่มีเจตนาที่จะฉ้อโกงทรัพย์สินของนั้นและปฏิบัติตามภารกิจก็เป็นอันว่ายุติ ยุติถึงถึงคืนตำแหน่งให้คืนตำแหน่งเสร็จแล้วท่านไม่มีความผิดเราก็ถึงพิจารณาที่จะให้ท่านมีสมณฐานันดรศักดิ์ ที่ได้เลื่อนเป็น
นี่
เป็นไงฮะ
ก็เครียดสิฮะ
เวรกรรม
เวรเวรกรรมของใครฮะ
เจริญพร
เวรกรรมของเรา เวรกรรมของชาวพุทธ
อืม
นะฮะ
พระพรหมเมธี
ครับ
เออ
กรรมการมหาเถรสมาคมเป็นโฆษกมหาเถรสมาคม
ใช่ฮะ ก็คืออย่างที่เราได้ฟังที่พระพรหมเมธีได้ได้พูดมานะแต่มันก็มีคำถามตามมานะครับว่า
ครับ
ถ้าเรื่องนี้ไม่มีพระลิขิตของสมเด็จพระสังฆราชนะครับถ้าเรื่องนี้เนี่ยไม่แดงขึ้นมาไม่ถึงโรงถึงศาลเนี่ย ธรรมชโยจะคืนที่ดินไหม
อืม
อืม
ใช่
สองก็คือว่าเรื่องนี้ความผิดมันสำเร็จไปแล้ว
ใช่
อืม
ผิดไปแล้วแล้วเขาจับได้ว่านี่เป็นผิดปรากฏว่าคุณก็คืนที่มา แต่แล้วเสร็จแล้วก็พ้นผิดไปอย่างนั้นนะฮะทั้งที่ความผิดมันสำเร็จไปแล้ว
อืม
ใช่
อืม
ซึ่งอาบัติปาราชิกเนี่ยมีอยู่สี่ข้อ
นี่นะฮะ
แล้วเขาก็บอกว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีการลาสิกขาบทหรือว่าลาศึกนะครับ ถ้าเกิดว่าพระภิกษุรูปไหนทำความผิดและความผิดสำเร็จ จะถือว่าขาดจากความเป็นพระภิกษุทันที เมื่อขาดจากความเป็นพระแล้วก็ถือว่าไม่ใช่พระภิกษุอีกต่อไป ไม่สามารถอยู่ร่วมกับภิกษุอื่น หรือคณะหมู่สงฆ์ได้เลย ต้องลาสิกขาบทออกจากเป็นพระภิกษุทันที และไม่สามารถกลับมาบวชได้ซ้ำอีกด้วย
นี่นะฮะฟังพระพรหมเมธีแถลงแล้วนะฮะก็คือท่านพูดเนี่ยท่าน
ครับ
ท่านแย้งอยู่ในคำแถลงของท่านอยู่พอสมควรนะฮะเพราะท่านบอกว่าได้ทำตามพระลิขิตของสมเด็จพระสังฆราชแล้วนะคืนที่ไปเนี่ยนะฮะ
ครับ
พระลิขิตของสมเด็จพระสังฆราชถ้าทำตามจริงๆเนี่ยก็คือธรรมชโยต้องปาราชิกนะฮะ
ถูกต้อง
อืม
ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย
ครับ เพราะพระลิขิตของสมเด็จพระสังฆราชมีเขียนด้วยว่าเป็นอดีตพระเนาะ ในพระลิขิตเขียนด้วยว่าเป็นอดีตพระ
ใช่ฮะ คือแค่นี้ก็จบแล้วฮะ
ใช่
พระพรหมเมธีเนี่ยนะท่านบอกจะทำตามตามพระลิขิตของสมเด็จพระสังฆราชเรียบร้อยแล้วนะฮะในชุดมหาเถรสมาคมชุดนั้นไม่ใช่นะฮะ ถ้าทำตามจริงๆเนี่ยต้องเป็นต้องเป็นเป็นคนธรรมดาไปแล้วคนคนนี้เนี่ยเป็นพระอยู่ไม่ได้แล้ว
ครับ
นะครับแล้วมันธุระอะไรของทางมหาเถรสมาคมว่าจะต้องไปพิจารณาเรื่องนี้เนี่ยโดยดูจากศาลทางโลก
อืม
อ๋อทางนั้นก็ถอนฟ้องนะฮะพอถอนฟ้องปุ๊บเราก็มาพิจารณาต่อให้ท่านบอกนะ
ครับ
ทำไมต้องมาพิจารณาต่อทางโลกอ่ะ ใช่ไหม
เออ
มันมันเกี่ยวอะไรกันนะ
ใช่
ใช่
ใช่ไหมคือวินัยสงฆ์ก็วินัยสงฆ์ท่านก็ว่าไป คือท่านเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากเลยพระลิขิตให้ปาราชิกแค่นั้นพอไม่ต้องไปดูทางโลกทางโลกเพราะจะดูทางโลกจริงๆเนี่ยมันก็มีปัญหาอีกอ่ะเขาก็สงสัยกันอีกใช่
ใช่ อืม
ครับ
ไหมฮะว่าทำไมสู้มาเจ็ดปีทำไมอยู่ๆเนี่ยมาถอนฟ้อง
อ่า
นะฮะทำไมมาถอนฟ้องนะครับแล้วก็ถอนฟ้องในปีนั้นแล้วหลังจากนั้นปีห้าสี่ก็มีการคืนนะฮะสมณศักดิ์ให้ก็ในรัฐบาลของใครล่ะปีห้าสี่ใช่ไหมครับปีที่น้ำท่วม
ครับ ครับ
นะครับคือเรื่องนี้เนี่ยมัน คือชาวบ้านฟังแล้วแบบโอ้โหเครียดเลยนะฮะ เครียดเลยแล้วก็ ผมดูกระแสวันนี้แล้วเนี่ยนะฮะเขา เขา คือกระแสของความไม่พอใจเนี่ย ไม่เกรงใจพระแล้วนะ
อืม
ไม่เกรงใจมหาเถรสมาคมแล้วนะ
อืม อืม ฮะ
ไม่เกรงใจมหาเถรสมาคมเลยและผมเกรงว่า ถ้ามหาเถรสมาคม ยังเป็นแบบนี้เนี่ยนะฮะ โอ้โหระวังนะฮะ
ครับ
มันมัน มันจะเป็นถึงจุดที่แบบ เอ่อคนเขาไม่นับถือ
อืมใช่
อืม
เมื่อเมื่อชาวพุทธ ไม่ไหว้พระสงฆ์แล้วเนี่ยมันเรื่องใหญ่นะฮะ
อืม
อา
จากจุดนี้แหละฮะ
ใช่ครับ
มันเป็นไปไม่ได้ที่คนเราทำความผิดแล้วเนี่ยนะฮะ จะจะคืนสิ่งที่ตัวเองยักยอกมาโกงมา
ใช่
อืม
นะฮะคืนเสร็จแล้วก็ถือว่าจบ แล้วท่านไปการันตีด้วยว่าเขาไม่เจตนา
อืม
และนี่ยังไม่ได้ไม่ได้นับคดีหลังอีกนะฮะคดี เรื่องของยักยอกทรัพย์เครดิตสหกรณ์
สหกรณ์เครดิตยูเนียน
เครดิตยูเนียนนะฮะ
ครับ
อืม
ซึ่งก็มีการไปรับเช็คจากทางทางจำเลย
เจ็ด
ใช่
นะฮะ
ร้อยล้านอันนี้
แล้วพอเรื่องแดงขึ้นมานะมีการแจ้งความอ้าวคืนเช็คอีก
อืม
อันนี้ล่าสุดเลยนะฮะ
ใช่ครับ
อันนี้ไม่ใช่เมื่อเมื่อเอ่อสิบหกปีก่อนนะอันนี้เกิดขึ้นล่าสุดเลยนะฮะ
อืม
เห็นไหมฮะ โอ้โห
คือผมว่าต่อจากเนี้ยคนจะยิ่งตั้งข้อสงสัยในทุกๆการตัดสินของมหาเถรสมาคม รวมจนถึงข้อตัดสินที่ออกไปแล้วยกตัวอย่างพระเกษม
ใช่
พระเกษมก็เกิดขึ้นไปแล้วพระเกษมบอกไม่มีเจตนายังถือว่าปาราชิก
ใช่
อืม
พอมาเรื่องนี้กรณีนี้คนตั้งคำถามเหมือนกันแต่พอดันออกมาเป็นแบบนี้ โอ้ยอย่าแปลกใจทำไมคนอาจจะตั้งข้อสงสัยต่อทุกๆการกระทำของมหาเถรสมาคมรวมไปจนถึงการปกครองสมณะสงฆ์ต่อจากนี้ด้วย
อืม
อืม นี่นะ แล้ว แล้วความจริงแล้วเนี่ย มีไม่น้อยนะครับที่ เขาก็แสดงความเห็นว่า คือเขาก็คิดไว้แล้ว
ใช่
ว่าจะต้องออกรูปนี้
อืมแต่
นะลองถ้ามหาเถรสมาคมบอก เดี๋ยวจะ จะตัดสินเรื่องนี้
เออ
รู้เลย ออกแบบนี้
แต่ไม่นึกนะไม่คิดไงว่าท่านจะ กล้าอ้างเหตุผลแบบนี้ไง
ใช่
ว่าคืนทรัพย์ไปแล้วก็ถือว่าไม่ผิด
ใช่ อืม
ไม่เจตนาคือไม่คิดไงว่าโอ้โหมหาเถรสมาคมจะมามุกนี้
ครับ
นะเพราะเขาดูกันแล้วก็ก็รู้รู้อยู่แล้วว่าในอดีตเนี่ยธรรมชโยเนี่ยพระอุปัชฌาย์ให้กับธรรมชโยคือใคร
ครับ
นะฮะคือใครท่านผู้ชมก็ลองไปไป search หาดูนะครับเขาก็รู้อยู่แล้วเขาก็รู้อยู่แล้วว่าตอนที่มีพระชั้นผู้ใหญ่ในมหาเถรสมาคมไปเห็นดีเห็นงามกับเรื่องของการเดินธุดงค์ในเมืองนะฮะว่าโอ้เกิดมาไม่เคยเห็นเลยเป็นภาพที่งดงามอะไรก็ว่าไปใช่ไหม
อืม ครับ
อืม
เขาก็รู้อยู่แล้วว่ามีผู้ใหญ่ในสำนักงานพระพุทธเนี่ยก็ไปกราบไหว้วัดนี้นะฮะฉะนั้นเขาก็คิดอยู่แล้วว่าการประชุม
ครับ
ในวันนี้ของมหาเถรสมาคมก็คงจะออกอีรอบนี้แหละแต่ไม่นึกนะว่าเหตุผลที่จะโอ้โห
อืม
แล้วก็ยังแบบที่สำคัญคือพระพรหมเมธีเนี่ยคือเล่นแถลงเรื่องนี้แบบเอาทางโลกทางธรรมปนกันไปหมดนะฮะ
ครับ
ครับ
สุดท้ายก็ยังมาพูดอีกนะฮะบอกว่าเออก็ขอให้ประชาชนที่ติดตามข่าวสารนี้ให้พิจารณาดูสื่อทางออนไลน์ให้ดีอย่าไปหลงเชื่ออะไรง่ายๆไม่มีหลักฐานตอนนี้บ้านเมืองสังคมต้องการการปรองดองโอ้ ไปนู่นเลยอ่ะ
ไปใหญ่เลย
ไปเลย
โอ้แบบ นี่แหละฮะแบบ ก็ขนาดทางโลกเขาปลองดองก็ยังเห็นไหมท่านนายกยังไม่คุยกับคนที่มีคดีติดตัวเลยอ่ะ
เออใช่แต่กลับมาจริงๆเราก็ตามเขานะเพราะเราก็ไม่ได้หลงเชื่อการกล่าวอ้างลอยๆโดยไม่มีหลักฐานเหมือนกันนะ
เออ นี่ท่านเข้าใจผิดไปเยอะเลยนะการปรองดองก็คือผิดเป็นผิดถูกเป็นถู
ถูก
ใช่
กว่าไปตามนั้นไม่ใช่การออกรับแทนนะฮะแล้วถึงจะเรียกว่าการปรองดอง
อืม
โอ้โห สะเทือนใจเลย
สะเทือนใจมากเครียดเลยวันนี้สังคมซึมเลย
อืม
สังคมเครียดเลยเพราะว่าคนที่ทำเรื่องนี้คือพระ
ครับ
จากนี้ไปเนี่ยนะเนี่ยที่เราอ่านข่าวมีเนี่ยพระเมาพระกัมพูชาก็มาเดินเลย ไม่ต้องอ่านกันแล้ว
ไม่ต้องอะไรแล้วเจออันเนี้ยพีคสุดแล้ว
เมาแล้ว ใช่
อันนี้ที่สุดแล้ว
หรือว่าเณรคำอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยเอาเงินมาคืนก็โอเคไม่มีความผิด
ก็หายแล้วเออจริงๆก็ได้แล้วนะเอาจงก็เจ็ดขายคืน
ใช่ จบแล้วนะฮะถ้ามีอย่างนี้เป็นบรรทัดฐานนะฮะ
ครับ
เอาละอ่ะเราพักกันสักครู่ครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ ครับ